สวัสดีค่ะ วันนี้แฮมและครอบครัวกำลังจะเดินทางไปอาบูจานะคะหนึ่งวันที่อาบูจาค่ะ แต่ไม่ได้ไปเที่ยวนะ วันนี้ไปทำธุระพาลูกสาวไปต่อพาสปอร์ตไทยที่สถานทูตไทยที่อาบูจาค่ะ เวลาออกจากบ้านตีสี่สิบหกนาที ตื่นตั้งแต่ตีสาม ใช้เวลาเดินทางออกจากบ้านครึ่งชั่วโมงก็มาถึงสนามบิน เอ็ม เอ็ม วัน ค่ะ ตอนนี้กำลังรอสามีไปหาที่จอดรถอยู่ค่ะ เข้าไปด้านในก็ไปเช็คอินค่ะ วันนี้เราเช็คอินเป็น flight แรกนะคะ คือหกโมงเช้า เช็คอินเสร็จแล้วเราก็มาหาที่นั่งด้านในค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องขึ้นเครื่องแล้ว เขาก็จะมีรถบัสมารับค่ะ แม่ก็พาลูกดูชมวิวดูนู่นดูนี่ดูนั่นดูสายการบินนั้นสายการบินนี้ ลูกก็ตื่นเต้นค่ะที่จะได้ขึ้นเครื่องบินอีกแล้ว ส่วนอีแม่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะอีแม่ไม่ชอบขึ้นเครื่องบินเลย มีหลายคนสงสัยว่าเด็กอายุหกขวบ ต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเต็มราคาหรือเปล่า จ่ายเต็มนะคะ เพราะเขาก็จะมีที่นั่งเป็นของเขาและอีกอย่างเขาจะนั่งตักเราไม่ได้ค่ะ เพราะเขาตัวหนักแล้ว จากเลกอสไปอาบูจาใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ อันนี้ตอนเครื่องขึ้นค่ะ อีแม่ก็พาลูกดูวิวค่ะ อีลูกก็บอกปิดค่ะ ปิด ปิดหน้าต่างค่ะ จะปิดทำไมคะ แม่จะดูค่ะ แม่จะดูวิวสวยๆค่ะ จากเลกอสไปอาบูจาใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ หลายคนสงสัยว่าแล้วทำไมไม่ขับรถไปเองล่ะ เอาจริงๆแล้วจะขับรถไปเองมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ หนึ่ง ด้วยระยะทางที่ไกลมาก จากเลกอสไปอาบูจาเท่ากับขับรถจากกรุงเทพไปภูเก็ตเลย และถนนเส้นทางก็ไม่ได้เอื้ออำนวย ไม่ได้ปลอดภัย ถนนไม่ดี อาจจะโดนปล้น อาจจะโดนลักพาตัวได้สารพัดเลยค่ะ ลงเครื่องที่อาบูจาแล้วอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ ยี่สิบสี่ องศา แต่ที่เลกอสอะอากาศไม่ได้เย็นอย่างนี้นะ ที่เลกอสอากาศประมาณ ยี่สิบเก้า หรือหรือบางวันก็ สามสิบ องศาไปเลยจ้า จากสนามบินไปสถานทูตไทย จ่ายค่า Uber ไปประมาณ ห้าพัน ไนร่าค่ะ เดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สำหรับใครที่จะพาลูกไปต่อพาสปอร์ตที่สถานทูตไทย จะต้องนัดวันไปก่อนนะคะ และจะต้องไปพร้อมกันพ่อแม่ลูกค่ะ เพราะจะต้องมีการเซ็นยินยอมเพื่อให้ลูกทำพาสปอร์ตค่ะ เอกสารที่จะต้องเตรียมนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็มีหนึ่งใบสูติบัตรเด็กค่ะ อ่า พาสปอร์ตที่หมดอายุแล้ว พาสปอร์ตของพ่อและพาสปอร์ตของแม่ค่ะ ทั้งนี้จะต้องส่งเอกสารให้เจ้าหน้าที่ทางสถานทูตเช็คก่อนนะคะ ว่าถูกต้องไหม เพราะถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องและไม่ครบ อาจจะไปเสียเที่ยวได้นะคะ ยังไงจะไปก็ตรวจสอบเอกสารแล้วก็นัดวันเวลาไปก่อนด้วยนะคะ แล้วก็เช็คสภาพอากาศด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ